มาสูงค่ะพี่น้องบันเทิงรายดกันในวันที่สามเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเฮงสาวสามค่ะ เมื่อได้ทบ เอฟ ซี ผู้บันแหงดังของรายการเสียนไปลอยจากเมืองใหญ่ ในออนไลน์ Facebook เยาก็ YouTube กว่าจอมกัน ปีนอกนั่นแหละ จุ่มวานให้ ยอบกวนเท่าสิได้เฮ็ดซึก ตาตึกตาอ่องปิของสีเอาขึ้นจึงได้ โคเขียวมังติ กำในอ่ำไส้ตีไลสติเอาไว้ ลองโคเขียวเฮียนศึกเสอานตึก น้ำใจโคเขียวอานเพียวกวนเมืองเหลียวเจียงหือตีสร้างลางสืบกว่า จุมวันไทยในคุบกอมนอม กันดอเทียนไอเขา ตีในกูก็หัน ก้มโห ก้มตัวลง ต่อค้างเขียอีเขา โคเขียวก็เฮ็ดไร สืบเสียนั้น เอ็ม แอน ดี เก้าก้างโคเขียวกันดอ เป็นอยู่เหมือนกัน ยอมอยู่ได้อนาตับโดซึกมัน ยอมหา ไตมูตีหนึ่งยอตีหนึ่ง เขาตีเขาจอกเขายอบในคูในวิงตีปางตีเป้งเหมือนเมืองสู่เมืองหนองเกซีสีโป้น้ำลันจือได้ หามาใน ก้มโหต่อพี่น้องว่าปางสร้างในข่าวดังหลายสิบปี จุ่มวันให้กลุ่มหูต่อ จุ่มยิบกองกลางซื่อในไล่กูจุ่ม เลือสีอาซีเอสเอส กานันกุย โคเขียววันให้ลูกเนอสินดงได้เสได็เป็นกุนยิบกองกลางกุงกลางกลางเสได็เก็บขอนย้อนเงิน ป้อเป็นคือเปิ้นได้กลมต่อน้อมต่อกันต่อเฮ็ดก็มันเจ้าเสียนตาสายตั้งเบี่ยง กูก็ได้พูดกันดี นางหือตีเป้ไรซึกโคไล อาเซียเอนั่น ยอมอยู่ใต้อาณา ใช่ยอมอยู่ใต้โกกังยอมอยู่ใต้ เค เอ เย่าก็ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ปีนอกนั้นหลาย กวนเท่าเขาก็เก็บ สิได้มากำกองเปิดตับเปิดหับตึก กูก็ได้ได้ตัวเป็นเช่นนั้นไว้ จุ่มมองโลกเขียววันให้วันเมื่อในน้ำใจเขาเป็นเรื่องหือ ลองจื้อจ้า ลองแผ่นดินลองคือได้เลยเมืองใด กวนเมืองอันอยู่ในวันให้ในเขาว่าตื้นในหูหลีลองโคเขียว ปีนออะไร ก็นั่นแหละโคเขียวนั่น น้ำใจใครขึ้นจึงได้หกหมื่นซอยห้าปากลอกลักปั่นมน อ่ำมีในหูกวนเยอะกว่าในหูเขา เขาใครอุก เขาใครเจออาแก่ง ยามเหมือนมือก่อนก่อนปานสือเทียนอ่อนหูยามนั้น อยู่ในคูนาเวียงเฮตเปเกี่ยวมันมาชาวสองปีปานคุณสาตึกกุมลิดอันควักเมืองยามนั้น เสือเทียนปอปอสดสดจอมนางสามีมันเขาย่อก็นอนรับฝันดีกินเกี่ยวโลกอก อ่ำห้างเฮียนอ่ำคืนปองอีสังเอาไว้ ไว้เสียคุณสาว่างครึ่ง เจ้ายซึกเจิมปึ้ง หรือเฮียงซึกสองสามปากเมื่อหาเขาเขายังอีเยาปากเป็ดเจ้ายซึก กูย้อนเจ้ายซึกกูมันมาตึกวันให้ไหนเขาก็ลาจึงนั้นเอาไว้ ปองว่าเมื่อนั้นวันให้ที่เป็นตะปีเกี่ยวมันนับข้าวดังชาวสองปีคือดีง่ายลองในปีนอกหลังไหล เวกามือเหลียวใน เฮ็ดปันการมานให้เฮ็ดปันการตับกองจู้ห้า กูก็ได้เดหู เฮาลาดวันมือในว่า จุ่มวันให้ในมากองลูกหนึ่งเขาหมอเฮ็ดมากลงหวยหนึ่งเขาหมออ่อง อ่ำหมอขึงให้มันเปลี่ยนมาไหล กอบในแหละลากลากกองกามามือจึงยามจุ่มหมองโลกเขียววันให้เขาในนี่กว่าย้อนกว่ากู้กว่ายืมกว่าจิกเอาดีพี่น้องว่าปางสร้างหลายหลาย พี่น้องเจ้าคือเมืองสันบ่อยกอบในคู่เขียววันให้ใน เปิ้นสั่งอีสังเขากะไรเฮ็ด ย้อนทางหลายย้อนว่าหนีทมหูทมตัว กูจื้อกูลองเอาไว้ กวางเล่าหนึ่งโคเขียวถูกตีเลอสิเรมาเนี่ย ลูกอ่อนก้นหลงไปเจียนจายังว่นยังหันไปที่นั้นปีนอกหูปันเฮียนั่งหลาย เอามาให้สังแต่ยื้อของเสียวขึ้นถึงได้แต่ยื้อ จุ้มของเจ้าซึกตาตึกเฮาเป้ ยอมเป็นกูจื้อกูลอง ก้มหูดอพี่น้องว่าปางสางก้มหูดอพี่น้องเล่าไก่ เอ็ม เอ็น ดี เก้าก้าง ก้มหูดอพี่น้องขางก้มหูดอพี่น้องเทียนอะไรเลย อยู่ได้ อาณาอจากของตำรวจซึ่งมันกำสือเยาอันเขาเฮ็ดเขาสร้างอยู่วันเมื่อไหร่ นางหือเดเอาเป้เจ้ายอซึกนางหือเดตึกของเสียวขึ้นถึงได้นางหือเดลึกโคลายมาปอดจัน นางหือโคเขียวได้เป็นขุนในเถื่อนผ้าสามหิงมึงกึ่งลายขาดเกซีสีโป้น้ำลันยอกเมตือใน อันนี้ออกออขุนเสียงออกออคือไตออกออสือเท่าสือเทียนเขาวันไหลหมอกกันไอ้กุ้ยปีนอกอะไร ตาเอาเป้ไล ของเสียวขึ้นจริงได้ ดับสิ่งจริงได้นั่น เขาคัดใจหมกานั่น เมื่อเดียวในเขากวนเท่ามายิบกอง อย่าไปลืมว่าวันตั้งหน้าเขาจ้างกว่าเอาเมเท่า มาเปิดตับปันเขาเออนี่ก็จ้างเป็นไรเออ ปีนอกทั้งหลาย อ่ำมีอีสังตีวานให้เฮ็ดอะไร บ่ไรมวยได้บ่ไรเพียวได้บ่ไรเฮ็ดกาลาลงสิแลกินเลือดไตว่าไหนวันให้เฮ็ดไรกูเมียว เพราะเขากับอุตีก้นเมืองปันโอวาตาในก้นซึกเขาเนี่ยเป็นเทียงปึงเทียงลอกเทียงลายเทียงปลายหนึ่งเออ โคลายเนี่ยคุณสาสองเออโคลายเนี่ยเป็นจุ้มปจานโคลายเนี่ยหลุดตึกเปียดมันพ่อมมันในเขาได้ลาจริงนั่น อันโคเขียวกับพ่อมนั่นเนี่ยเปิ้นพ่อมได้ตึกมันสิได้ปกตังเมืองก่อนขอฮะเปิ้นพ่อมกันแต่เอาโคของเมืองใต้ฮะแต่เพียวใต้ฮะเนี่ยออกออวันให้โคเขียวอำเลยวนปีไหนปีนอกทั้งหลาย กว่ากว่ามามาญาสิหือลายละล่ะเนี่ยก็เป็นกว่าเครื่องมือเปิ้นนั่นหญิง หึงก็อำหูดู โค อำหูห่าง เท่าเก่บ่ได้ตายบ่ได้เข้าเหี่ยวยังไปฮู้ว่าเจ้าเก่าเฮ็ดให้ให้เฮ็ดหลีเฮ็ดเมืองเฮ็ดเรื่อง เฮ็ดพอลีดาคนเมืองฮะตาเจ้าเก่าอยู่ไรเอ้จื้อในกูก็ได้ฮู้ นางหือเดมีลองก้องไก่กับสารกว่าง่ายไปดม คิงเคอใดเขาสิไหนจ่องเขาย่ำเอาเมมัน เมเขาจะย่ำเป็นมานห้าในพี่น้องเขาถามได้เลย สือเทียนได้กว่าอยู่ซ้อมนางสมีมันหลายปอกเย้า ตาปินคูสิได้ก้องไก่อย่าให้เนปิโดอย่าให้ยันกุงเขาเฮียนซึ่งสิได้ตึก วันหนึ่งเขาได้เป็นอันเดียวกันตั้งมาในสองเขาเพียงกันซึ่งนั้นเอาไว้ฮะเขามีลองข้องไก่กันจริงๆ ปอกวนเมืองหาหูหาหู เฮ็ดแกงเอาตั้งนานนั่นยื้อท่องเที่ยงกันดังตับโรซึกมัน กวนเมืองอ่ำหู้ตีป่องอ่ำหู้ดีลึกเต้เต้ซ้ำว่าโคเขียวเลยมันยื้อกันนั่นเนี่ยตาหลอกกินเข้าก้นเมืองกว่าแห่งข้าวหึงเมื่อหนังเปลี่ยนมาห้าสิบเก้าปีกันนะเว้ยเออปีนอกเจ้าคือเมืองสุดลอยวนด้วยที่ไหนนี่ดีจุ่มโคเขียววันให้นั่นมันนำใจซึกได้เลยมันเป็นจุนเรื่องกว่าอย่างวันเมื่อไหร่ หันย่อมได้เนี่ย กูก็อย่าไปลืมวนเลย San Pai Mung ให้ลาจึง ก้มหูดอเทียนเอก้มไรอ่ะ ก้มหูดอว่าก้มไรอ่ะ ก้มหูดอค้างไล่ก้มหูดอ โกกัง เอ็ม เอ็น ดี ไล่ กว่ากันโตมันไล่ตาเฮวันให้อยู่รอด ถึงยังงานนี่ยังหมายอัน สู้ถงลม มหาสีพงหันขุนแสงคือได้สือเท่าสือเทียนเขาจะได้ตาที่เป่าเป่าสดๆอยู่กว่าเที่ยงนั้น เขาเฮ็ดอะไรหมดฮะ ป้อเปลี่ยนอาซีของเสียวขึ้นจึงได้ เฮาหลีวีตับซึกเหลียวโคเขียวลายเสไดเกียรติขี่หีกังให้เป็นเอียนเคียงเป็นดีปึงสังขาคนเมืองในจึงได้ วันดันนามลีให้เอเฮาข่าวกัน หาลายเกลิกันเข้าพร้อมฮะ คำเอาฮะปีนอกทั้งหลาย เขายุ่มย้ำเนื้ออูเขา ปีอายเขาน่องเขาลูกเขาลานเขาอันยิบกองกลางกงงในกลางอยู่จ้อมเขา เขาเจ้าหน้าในกำส่งลูกหลานเขาก็เมืองขี่ ส่งลูกหลานเขาก็เฮียนตีหนึ่งเยาตีหนึ่งมีปีญามีหมอเอาป้ายวนอันเลียดเซียวนำสิ จุ่มวานให้ เรื่องสุดมาโคเขียวเป็นจึงฮะ เป็นกว่าคาลิบคาลอบคาปิดคาปอดจึงนั้นเอาไว้ โคเขียวก็ต้องเป็นเครื่องมือเปิ้น เคียบปันการเปิ้น เจอในกุยปีหน้าเขาวนด้วยล่ะ ป้อหมาเอาออเหมือนโคเขียววานให้ อ่อนหูสิได้เอาเมืองใต้เลยเสียนป้ายลอยจากเมืองยายเตอ่ำเปลี่ยนใต้เยาก็เตอ่ำอยู่เยาเมืองใต้ป้อโคเขียววานให้อ่อนเฮ็ดอ่อนสร้างเลย เฮาป้อหันเยาว่ามันเป็นมัน ตู้ห้ามันปลอมห้า มันเป็นนอนห้ามันเป็นซึก มันตึกมาห้าตึกใด มันเป็นน้ำห้าเป็นไผ่โด เมืองสันลอยนี่จุ่มหม่องวันให้โนเขียวในเฮาป้อหันเยาปีดอนอะไร เฮาหันจึงหือหลายๆ ในเมืองใดเนี่ย ป้อเขาอุบได้ไต้เฮาในกำปายเมืองขี่เมืองไทยวะ เกียดขี่เมืองใต้ กวนเมืองในมันเงือเลยมันเลยอื่นๆมันเหมาโอวานให้วนกัน คิงสู้ถงลมก็เป็นคนลาดเยาว่า หาบลายหมาป้าหลายการมือเหลียวได้ตั้งหาบตั้งการการก็หักความหัวหลายการเนี่ย หลายหาบเยาปีนอทั้งหลายหาบหาบป้อตายก็มีไว้เออป้อกวนเมืองเจ้าไหนอ่ำเงื่องอ่ำเวป้อไหน ที่ได้เฮ็ดให้ไถนาสิแล ใส่ล่อโต้กว่าปันสูวันให้ เป่าเป่าสดๆสิได้กินนี่น่ะโลให้กวนไต้เฮาในปอกมาวันปอกมาเมืองเสเฮ็ดให้ไถนาเลี้ยงสู่ฮะ เฮาจะได้เป็นคาลิบสู่ฮะเนี่ยใครถามจังนั้นพงหารสู้ถงนม เขาความจะได้ว่าสู่ในปลายบ้านปลายเมืองอะไรเขามาลาจังนั้นปีนอกทั้งหลาย พออยู่ในเมืองในสู่ซ้ำเก็บขอนย้อนเงิน กำกองวันเมื่อได้ขึ้นลองขึ้นลองมีพรดีสังตาจื้อจาได้ลาที่ไหนมากไหม อ่ำมีพรดีสังตาจื้อจาตาวันเมืองสิมกายยังผังเด็ดคิงก้างคิงหิงสังขาผังดิบก้นเมืองเถียงลูกกวน ใจห้ามใจ นกเขียวมงเขียวนอนเขียวกะลาเขียวเนี่ยปีนอทั้งหลายนี่วนได้ที่ไหน ใจความหล่า เฮาหลุได้เตียกแรงหรือเสียงดังวานให้ เมืองเบิ่ได้เปิ้นได้เฮ็ดสังเนี่ยเปิ้นเพียนการไว้เมื่อนางเมืองไทยฮะเมื่อนางปฏิการเมืองเขา หาเสียงสิได้แค่เข่งกันย่ำอยู่ ปืนการปรสีลักนำ ปอจุมเฮาเก่าข่าเป็น อาตุยาลงบองจึงตีเฮ็ดสังปันกุนเมืองเนี่ยเปิ้นเอาอันไหนมาละ เพราะอะไรปีเนี่ยก็เฮ็ดจอง กุ้ยกะโคเขียววันให้วันเมื่อได้ปีนอกทั้งหลาย เหลือสีกะความตับปองจู้ตับปองลู่ตับปองเตียบตับปองกวยเออ ป้องไหลยืมมาทำใจหาน้ำมวยไตตาห้องเอาเพิ่นสิได้มากินข้าวสารเมืองเฮา เตเมื่อปานเลยเมืองใต้จอดหมดข้าวสารกาเนี่ยข้าวสารเมืองเฮาเขามากินกับปานกลุ่มนิดคุณสารลำแบบปอกนี่ย สือเท่าสือเทียนก็ได้เอามาเลยปอกกำสองจูมันพอมันนานตายเลยมันเดี๋ยวมาเลยปอกกำสามนั่นก็พี่น้องเนี่ยว่า เออหลีอ้ามไว้ ปู่มวนนายยา จื้อคือเฮาคาในแต่ได้เฮ็ด ให้ไถนาสิได้หาเลี้ยงสู่ฮะ เสียนไปเมืองลาหลายปอก มังก็สำลาดวาลัดความเรื่องน่ะ พี่น้องเฮาวนได้รู้ไอ้ชาวนาวไข่เฮ็ดขุน ไอ้อ่ำหู้กุงมุนปอมีกวนเมืองแหล่อ่ำหู้กาขันของแผ่นดินซ้ำไข่เฮ็ด เจ้าจอมเฮา มันเปลี่ยนไอ้กวนเก่าไอ้จวนเรื่องไอ้ยาวันยาเมืองกาลานกุ้ย ออกข้างเจ้าเฮาฮอกเก้ฮอกเก้ก็อยู่จังนั้นเนี่ยมันเมียนอยู่ฮะเฮาจะในกึ่งงามเป็นคาลิบสูเนี่ยใครถามจังนั้นเอาไว้ ปีนอกทั้งหลาย จุ่มหมองนกเขียววันให้วันเมื่อไหร่ ป้าเฮาข้ามาตุย มาเมืองกึ่งมาลายขาตาหมอโหโลเมอมาหมู่จีน้ำคำ ห้องคนเมืองคอนกันเฮโฮ ย้อนถามอีกหนึ่งอ่ะ อ่องจันลิกจันทางมาโฮในกวนเมืองเนี่ย ลูกหลานกวนเมืองอันกว่าเฮียนลิกนั่นเลียดไอ้สู่เทียงเลยเนี่ยเพราะเสียไปเมืองลาวเจ้าไหนจงพิษฮะ หมอกหมากอ้อโอสุนันหลูมาสอนกวนเมือง หมอกตั้งหู้สุนันหลูมาลาได้เปิ้น สูเดว่าสูแก่นาหู้นาห้ากำกองเสขึ้นลองขึ้นลองเก็บขอนย้อนเงิน หลูลายแหมตายเพียวมวยกวนมือ อันสูมาฮอลันดีเลยเฮ็ดนั่นนะดีเลยเฮ็ดไหนผมเฮ็ดเถียมมาเลยเนี่ยเออนั่นได้เป็นลายหลอกให้กูกะ ว่าลองปิญญาตั้งหูป้ายวนอย่าปีสอนคนเมืองแล หาอ่องจันหัง จันลีคาไล ภาษาหลายๆการจื้อจัดการวันเมืองการจื้อคือจะในห้ามีน้ำกัดมอกะหือ แต่ดีกว่าฮอกว่าลาในก้นเมืองนั่นเอาแอบจำสิด้วยนาสุยหนึ่งในซึกโคเขียววันให้ภูมิจันอันเมืองมาทั้งหลาย อีที่รายการใคร ถามสู่สิ่งนั้นเอาไว้ป้อนอ่อนตอนหนึ่งพี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอย อันเฮาข่าหันนั่นเขาเปลี่ยนไว้จึงไหน อำเฮ็ดตาเจื้อจาดอำเฮ็ดตาเพียนดินอำเฮ็ดตาจริงไต ก้มหูดอเทียนวีไลก้มหูดอพี่น้องว่าปางสร้างไล เย้าก็ก้มหูดอ ค้างเขียอีเขาเอเอเขาจะเนี่ยเขายังก้มหูต่อไลกูจื้อกูจุ้ม ก้วยกาป้อเป็นอาสีของเสียวขึ้นจึงได้ป้อเปลี่ยนตับซึกจึงได้คือตีไล่ล่ะปีนอกทั้งหลายเขาอ่านตึกอ่านลึงอ่านเยื่อเสียนไปเมืองหลากหลายปอกไอ้พวกเขาเฮ็ดอาเจอจานวันเมืองเขาได้ปันมันเวียดวันให้บ่ขอผ้าวันเมื่อไหร่สี่เจียงวันให้พี่น้องเฮาขาดด้วยในนารังของนารังจานนารังตกเลยนารังออกนะมันบ่อยู่ไว้หมดเขากว่ายื้อฮะม้วนหลอดกว่าใต้ขามันแสดงมายื้อของเสียวขึ้นจึงได้เจอในเนี่ยมันป่องว่าจึงเราป่องว่ามาเราหุมลมมันวันให้เขาซ้ำมายื้อของเสียวขึ้นจึงได้ อันนี้หมาอ๋อป้ายวันในตาหูไล่เฮ็ดของตับปองจูวันให้มันเป็นกว่าจึงในเอาไว้ ก้มหูดอกกูจุ้มไหลกวยกะให้พี่น้องขาคู่ไว้ว่าป้อเป็นของเสียวขึ้นจึงได้ได้หลูเลือหลูตึกหลูเยื่อโคไลในมันหลูมีอะไรจุ้มหม่องนกเขียววันให้เนื้อหมอออกเขาว่วนจึงไหนเขาจะอย่าว่าพี่น้องเขาเทียนเอฮะกูก้างฮะว่าฮะกูเจ้าคือเฮาหงมันจะได้ตึกเป็นโคไลเมืองได้ในเฮาได้อุบสุริอุบไปหือโคเขียวได้อุบฮะว่าได้อุบฮะลอยได้อุบฮะ อ่ำนั้นก็พี่น้องว่าโอได้อุบฮะอุบอุบอุบเฮ้ยหืออุบเหมือนอ่ะเป็นอุบพักเจือดันห้า เออใครถามเจือนั้นเอาไว้ ปีนอกทั้งหลาย ออกอ๋อเนี่ยมันนำเรียบใจหมักออกอ๋อกวนเนี่ยโคเขียววันให้เนี่ย จุ่มกวนหลงเขาในมันเปลี่ยนมาอ๋ออ๋ออีสัง ปีนอกของปัญญาทั้งหลาย เอออันไหนใครตุ้มตั้ง เอฟ ซี ผู้ปัญญาเอาไว้ว่า จุ่มหมองโนเขียววันให้ก้มหูดอเจรไล ก้มหัวดอต่อค้างไรก้มหัวดอกูก้างไรก้มหัวดอว่าไร กว่าอยู่ในผ้าตรงมังไร ตาที่เอาปีของเสียวขึ้นจึงได้ดับซึ่งจึงได้ เอากวนเทามายิบกองเปิดตับไร ปีกินกวนเทาไร อามเฮ็ดน้ำข้อสั่งเหียมเป็นกวนเทาไร นางคือดีตึกเป้โคไลนั่นคัดใจทุนเย่าวันเมื่อไรน้ำใจเลยป้ายว่นหมาออกโคเขียวเป็นจังไหน เผยใครถ้าสางว่าจึงหือเสียนไม่มึงว่า ลองเตียนลาดมาพี่น้องเฮาค่ะ เย่าก็ถ้าสางด้วยสองแม่ เลื่อนสุด โคเขียวได้หูดูขึ้นว่าอ่านเฮาคาเฮ็ดในใต้ได้หังเพียนดิน ก็ได้ปึ้ง ลื่นสุดมา ปาตีโคเขียววานให้ตับปองลูกก็เป็นกว่าเครื่องมือตับปองจุ ปอดหองกาล้านไปป้อหู้ตูก็เปิ้นป้อยิบกำหมดเย้าเปิ้นป้องำกูจอกเย้า ปีดอทั้งหลาย ป้อกวนเฒ่ากวนเก๋จะได้ ไปลูกไปตายเลยตึกมีลมหายใจแต่ได้เรียกลายเนื้อวันให้อยากไว้วันก็ได้ก็ใครตรงตักพี่น้องเขาข่าเอาไว้ว่า เขาก้มโหคุบก้อมน้อมไว้ไรกูจุ้มตาเพียวของสีเอาขึ้นได้ ตรงตักพี่น้องเขาข่านั่นแหละมาสุขค่ะ